คนเรียน
คนหนวดเพรียว เอาเร็วเร็ว
จ้ะ
โนโนเอามาใกล้ๆเลยอ่ะมันจะได้นั้น
ใช่ไหม หนูจะเล่านะคะถึงอุทาหรณ์นะคะในวันสิ้นปีนะคะหลายๆคนฉลองกันแต่หลายๆคนจะหลำกันค่ะ
คืน
หนูจะเล่าเหตุการณ์หนึ่งนะคะจะต้องประสบกับหนูนะคะเดี๋ยวหนูจะเผยหน้าเวลาหนูเล่าเสร็จนะคะ คือทุกคนจากที่ทุกคนได้เห็นจากในภาพในจอนี้นะคะว่าหน้าบ้าน กับที่จุดเกิดเหตุมันห่างกันแค่ไหนนะคะหนูอยู่ในครัวในโรงรถค่ะอยู่ในศูนย์กลางของโรงรถ หนูอุตส่าห์ไปนอนแล้วสิ้นเคราะห์แล้วค่ะแต่หญิงแม่โทรบอกว่าพี่เอ้ยจุดพลุกันจุดพลุกันบอกค่ะ แล้วหลังหนูให้น้องหนูนะเหลืออนุบาลสองหลับเสร็จหนูก็เลยหาผู้ค่ะตอนแรกหนูหาไม่เจอค่ะหนูพ้นแล้วถ้าพักหนูมานอนหนูคิดว่าเอ้ยมันต้องจุดเนี่ยผู้มันต้องจุดมันทำไมไม่มันเผือนหนูไปหาจนหนูเจอค่ะแล้วหนูไปล่ำนะคะหนูไปล่ำกับหน้าหนูที่บ้านหน้าบ้านหนูค่ะจากในภาพนะคะ หนูจุดแล้วหนูวิ่งมาในครัวค่ะวิ่งมาอยู่ที่โรงรถมันก็ดังปี๊ดปุ๊บมันก็ดับค่ะแล้วหนูว่าอุ้ยผู้เป็นอะไรหรือเปล่ามันไม่ติดมันไม่ระเบิดสักพักค่ะมันล้มเสร็จหมุนฟิวมันพุ่งค่ะมันพุ่งค่ะมันพุ่งมาหนูเชื่อเดี๋ยวมันจะหยุดมันพุ่ง มันพุ่งค่ะหนูเชื่อเดี๋ยวมันจะหยุดสักพักค่ะหนูก้ม เดี๋ยวนะคะขออนุญาตค่ะ หนูเห็นแล้วหนูก้มมันระเบิดปัง หนูคิดมันหยุดหนูลืมตาขึ้นมา ปัง ทุกคนเชื่อไหมคะในโรงรถนะคะมันเหมือนในผับเลยค่ะจริงๆค่ะม่วงเลย ประกายไฟมาทั้งยวงเลยค่ะพอหนูลืมตาปุ๊บหนูอุ้ยแม่ตาแม่ตาแม่ตาตาบอดตีค่ะตีค่ะแต่หนูจับไม่เจออะไร แต่หนูรู้สึกว่าเหมือนตีหนูไหม หนูก้มดูเชื่อไหมคะผู้มันลากโคลนจากหน้าบ้านมาไหมอยู่ที่ขาหนู แข้งอยู่หน้าแข้งเลยค่ะแล้วหนูตื่นเต้นหนูตกใจน้องหนูนั่งอยู่ในครัวมันไม่รู้สึกอะไรมันก็ยังหัวเราะค่ะแต่หนูเจ็บตาหนูเจ็บขานึกไปห้องน้ำหนูลืมตาสุดท้ายแล้วตาแดงตาแดงหนูกดโทรศัพท์ค่ะโทรหาใครไม่ถูกหนูโทรหาสอนค่ะ เฮ้ยเฮ้ยกูทำไม่ได้ค่ะไอ้ หนูบอกว่าหนูเจ็บค่ะหนูเหมือนตามจะทั่วค่ะหนูเหมือนทำเยกันค่ะหนูบอกว่าทำไงไหว เราก็บอกว่าเดี๋ยวข้าทำแม่ให้แม่ก็บอกว่าเอายาสีฟันค่ะหนูหายาแล้วไม่เจอหนูแสบตาค่ะหนูฟ้าตุกดาลี่ค่ะหนูป้ายปุ๊บมันเย็นค่ะแต่มันเย็นสักพักมันเย็นเย็นเรื่อยๆแล้วค่ะมันจะร้อนค่ะแล้ว ไอมันเข้าในตาค่ะอุ้ยว่ามันแสบสักพักหูแดงกว่าเดิมค่ะน้ำตาพลัดค่ะจริงๆเลยค่ะน้ำตาพลัดหนูเจ็บแล้วหนูดูที่ขาอุ้ยขาหนูเป็นรอยดำๆหรือว่าหนูหรือเป็นสีผิวที่แท้จริงของหนูหนูจับดูดีหนูถูๆอ๋อไม่ใช่คนขาหนูไม่หนูต้องไปล้างค่ะพอหนูล้างเสร็จหนูรู้สึกแสบหนูไปเอายาที่หยอดตาค่ะหยอดหนูเจ็บข้างนี้แต่หนูไปหยอดข้างนี้หนูว่า ข้างนี้หนูเลยเปลี่ยนเป็นหยอดข้างนี้ข้างนี้แดงด้วยอีกข้างนึงค่ะแล้วพอหนูไม่ทำไงหนูโทรหาแม่แม่ตกใจมึงไปเล่นหมากแม่หน่อยมึงพาไปพาไปพาไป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  ว่าเมย์มึงตื่นเต้นเมย์มึงตื่นเต้นแต่นี่หนูเจ็บตาเจ็บข้าหนูเจ็บข้าที่หนูเจ็บตาเจ็บตาที่เจ็บข้าแล้วทำไมหนูจะให้แม่ทำพื้นไหมวะแม่ไม่ยุ่มันรูดไม่ว่าที่แม่มันไม่ได้ก็ตอนนี้แม่ติดพันนั่นหรออ๋อครับติดพันโอเคค่ะนั่นหนูว่าโอเคหนูเจ็บกันนะแต่หนูก็วางค่ะหนูก็วางเสียงไม่ทำไงหนูก็ไปนั่งเปิดพัดลมค่ะหนูทางตาเนี่ยค่ะ
พูดไปไกลๆเลย
แต่พอน้ำตาพลัดค่ะ มันเย็นเนี่ย หนูตามตาพลัดเสร็จนะหรือด้วยถ้าพักหนูร้องแล้วหนูไปดูทูโมเมนต์ค่ะหนูไปดู AF แล้วหนูก็เจอพี่แพรวาหนูเจอพี่เฟรมหนูเลยโอเคอุ้ยหนูเริ่มหายแล้วหลังหนูเลยไปเก็บของในครัวเชื่อไหมคะ พื้นกระเบื้องบ้านหนูดำปีเลยค่ะ
แต่ตีหนูไม่เป็นอะไรค่ะ
ใช่ก็เป็นหนูด้านขวาค่ะ ช่วงนี้ดูนะคะหนูรถชนกระจกหน้ารถแตกหัวหนูไปฟาดไม่แตกก็น็อกหัวหนูไม่แตกค่ะ
มันด้านค่ะ
ค่ะทั้งตัวค่ะนี่ค่ะก็คืออุทาหรณ์นะคะขอบคุณค่ะ
แล้วไข่คุณล่ะคะ
ใครตายแล้วค่ะ
ขอดูโฉมหน้าคุณมีสินเลยค่ะ
ทุกคนคงรู้ว่าถ้าจริงๆหนูสวยกว่านี้ค่ะแต่เมื่อมันเกิดเหตุการณ์นี้หนูเลยนั้นกว่าเดิมนะ5 6 7
เฮ้ยไม่เอาแล้วค่ะเดี๋ยวมาจานหนักก็มากอันนี้นะคะปนางค่ะดูปนาง เห็นไหมคะปนาง
ค่ะ
คุณมีสิทธิ์จะเล่นเพลงนำมองให้เราดูก่อนก่อนกลับค่ะ ไม่น่ากลัว ไปกับบ้านเราไหม เอาแม่เอาลงยูทูบเลยของไอ้น้องมึงเอาลงยูทูบ
โอ้ยแรง